อันนี้วัดหลวงปู่สุวันคำ เทพเจ้าแห่งภูเขาควาย อันนี้ก็เป็นทางไปวัดเพิ่นเนาะ เข้าไปภูเขาควาย อันนี้ก็ปากประตูโค้ง เลี้ยวเข้าไปเลยเนาะ เข้าไปสู่เขตวัด เราเข้าสู่เขตวัดแล้วตอนนี้นะร่มรื่นเนาะเพิ่นสิเปิดเวลาเจ็ดโมงหา สิบหกโมง อ๋อร่มรื่นดีนะท่านผู้ชมเนาะ ร่มรื่นแฮง เราขี่ไปตามนี่แหละ ยังมีรถ ต้องค่อยขับ ฮอดแล้วเนาะ บรรยากาศร่มรื่น นี่ทางจะขึ้นไปลานดอกบัว ท่านผู้ชมตอนนี้ลากถือมาฮอดจุดสำคัญจุดที่ว่าเป็น ปูชนียสถานองค์พระธาตุเนาะ เป็นรูปทรงดอกบัวซึ่งเป็นสถานที่สำคัญนะวัดป่าเทพวงศ์ภูเขาควาย ที่จะพาทุกคนไปกราบไหว้ ไผมาฮอดนี่บ่ได้กราบถือว่าบ่มาฮอดวัดของหลวงปู่สุวรรณคำเนาะ โอเคเดี๋ยวไปกราบไหว้ก่อน เหมือนภาพปาฏิหาริย์นะผู้ชมเนาะเห็นบ่จะมีเมฆลงมา สาธุเนาะอันนี้ก็ลักเสาหินจำลองหินอโศก แล้วก็ต้นศรีมหาโพธิ์ท่านผู้ชมเนาะสาธุ เป็นกกโพธิ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้หรือตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณรูปรูปหล่อภาพเสมือนขององค์ปู่สุวรรณคำอยู่ด้านลุ่มมื้อนี้บ่ได้พบเพิ่นเนาะเพิ่นอาจจะมีกิจธุระหน่อยหนึ่งนี่แหละก็เลยว่ามากราบศาลาลงธรรมเป็นรูปหล่อของหลวงปู่สุวรรณคำแทนเนาะสาธุภูเขาควายหรือผาจ้องกันเองนะท่านผู้ชมเนาะจะลองพาขึ้นไปเบิ่งวิวอยู่ด้านเทิงก่อนมันจะงามขนาดใด